สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับกับผมนายแพทย์สินชัย รองเดชนะครับนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังรับหน้าที่เป็นโฆษกศบคตรังนะครับและนายราชัน อรุณแสงนะครับสาธารณสุขอำเภอเมืองตรังรองโฆษกศบคตรังใน มาแถลงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ของจังหวัดตรังในวันนี้นะครับ จำนวนผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับ155 รายเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดตรังทั้งหมดไม่มีต่างจังหวัดเลยวันนี้ผู้ป่วยสะสมนี่ 8,174 รายนะครับ โดยมีผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยถ้าคิดเป็นรายวันก็119 รายต่อวันนะครับตอนนี้ เรามาดูว่า155 รายนี่อยู่ที่อำเภอใดบ้างนะครับอำเภอกันตัง36 รายนายง19 รายปะเหลียน6ราย เมืองตรัง6รายยะนาขาว38ราย รัษฎา6รายวังวิเศษ16นะครับห้วยยอด6หาดสำราญ22สาเหตุของการติดเชื้อนะครับส่วนใหญ่ก็ จะเป็นการสัมผัสติดเชื้อจากชุมชนนะครับจากชุมชนใน113รายแล้วก็สัมผัสรั้วบ้าน25ราย สัมผัสจากที่ทำงาน6รายแล้วก็ ติดต่อโดยการเวลาพูดคุยไม่ได้สวม หน้ากาก ผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับ11ราย นะครับ ข้อมูลผู้ป่วยที่รักษาหายวันนี้136รายนะครับ136รายแสดงว่า เราขาดทุนนะนอนเพิ่ม เตียงเพราะว่าวันนี้ผู้ป่วย155แต่ว่ารักษาหาย136ก็แสดงว่าต้องมีเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีผู้ป่วยเหลืออยู่ในนอนอยู่ในโรงพยาบาล321รายนะครับเป็นผู้ป่วยสีเขียวคือมีอาการเล็กน้อยใน123ราย อาการปานกลางคือสีเหลืองใน147รายนะครับ ส่วนสีส้ม28รายกลุ่มสีแดงที่อาการรุนแรงนะครับ จำนวน ทั้งหมดแล้ว23รายแบ่งว่าต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูงนี่6ราย และอีก17รายนี่ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่นะครับ ข้อมูลการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี RT-PCR ใหม่ในวันนี้155รายเนี่ย ตรวจจากกลุ่มไหนบ้างกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยนอก322รายกลุ่มผู้ป่วยในไม่มีนะครับ แล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยง4รายตรวจก่อนผ่าตัด6รายและกลุ่มอื่น89รายนะครับ นั้นในจำนวน RT-PCR ได้พบ155นะครับสำหรับการตรวจ ATK วันนี้เราตรวจ 1,832 รายให้ผลบวก 1,054 รายนะครับก็ยังบวกยังเกินครึ่งอยู่สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่ไปสัมผัสมานะครับ รวมตรวจค้นหาจำนวน 2,246 ราย พบผู้ติดเชื้อ 1,200 รายนะครับ ก็ครึ่งๆนะครับที่เวลาตรวจแล้วยังพบว่ามีบวกอยู่ มาตรการรักษานะครับ เราดูว่ากลุ่มสีเขียวก็ยังคงใช้บริการเจอแจกจบ เจอแจกจบเนี่ยเมื่อคุณตรวจว่าผลบวก เราก็แจกนี่ก็คือแจกยานะครับ ยาตามอาการ และก็ติดตามอาการไป 48 ชั่วโมง ถ้าอาการปกติไม่มีอะไรก็จบกันตรงนั้นนะครับ ย้ำอีกนิดหนึ่งว่าในเจอแจกจบเนี่ยเราไม่ได้ง่ายงานนะครับ เราไม่ได้ง่ายงาน เพราะฉะนั้นเวลาคุณอยู่บ้าน ก็สามารถที่จะสวมแมสแล้วออกไปซื้ออาหารได้แต่ห้ามไปนั่งกินอยู่ตามร้านนะครับ ตรงนั้นก็เคยมีอยู่ว่าถ้าป่วยแล้วพอให้อยู่บ้านแล้วไม่ให้ออกไปไหน และไม่ให้หางานก็จะเกิดการถกเถียงกันระหว่างอสม.กับผู้ป่วยก็เคยมีข่าวกัน แต่ผมขอย้ำอีกนิดว่า ให้อนุญาตให้ออกจากบ้านได้แต่ต้องเน้นว่า UP ก็คือ Universal Prevention น่ะคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคมไม่ให้เชื้อไปติดคนอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับกลุ่มสีเหลืองคือมีอาการปานกลางมีหายใจเหนื่อยเร็ว แต่ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ กลุ่มนี้รักษาตัวอยู่ในตามในหน่วยงานที่เราจัดให้นะครับ เช่น SICI และสามารถใช้สิทธิ์ลงทะเบียน UCEP Plus นะครับ รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชน ในกลุ่มสีแดงก็เช่นกัน กลุ่มสีแดงนี่คือมีอาการหนัก อันนี้จะต้องอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ ไปอยู่ CI ก็ไม่ได้ SI ก็ไม่ได้ อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ใช้สิทธิ์ UCEP Plus รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลไม่ว่าโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนเนี่ยก็ฟรีหมดสปสช.จะเป็นคนจ่ายตังค่ารักษานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ป่วยที่มีความสงสัยหรือต้องการคำปรึกษา สามารถติดต่อไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน และก็โรงพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งเลยนะครับสำหรับข้อมูลการเสียชีวิตในวันนี้นะครับ ย้ำว่าวันนี้ไม่มีแต่เรามีผู้ป่วยเสียชีวิตสะสมนี่43 รายนะครับ ใน 43 รายส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่ม 60 ปีขึ้นไป กลุ่มที่เจ็บโรคเรื้อรังไม่ว่าจะโรคหลอดเลือดสมองนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคตับ โรคไต โรคเบาหวาน โรคความดันไขมันในเลือดสูง รวมถึงน้ำหนักมากกว่า 90 โล อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยง ส่วนมากก็อยู่ในกลุ่มนี้ ย้ำว่าการได้รับวัคซีนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ติดเชื้อน้อยลงและถ้าติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตก็โอกาสก็จะต่ำมากๆนะครับผมย้ำตรงนี้ว่า ของเรานี่มีผู้ป่วย 43 รายอยู่ในกลุ่ม 607 ย้ำอีกทีนึงต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการแถลงเรื่องการให้บริการวัคซีนของประชาชนในจังหวัดตรังเชิญท่านรองโฆษกต่อเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับสำหรับสถานการณ์การฉีดวัคซีนของชาวจังหวัดตรังในวันนี้นะครับซึ่งเป็น ห่วงเวลาที่เราเรียกว่าเป็นกิจกรรม ให้อสมนะครับไปเคาะประตูบ้านนะครับพี่น้องประชาชนนะครับให้มาฉีดวัคซีนนะครับ สำหรับวัคซีนเข็มที่1นะครับตอนนี้เราฉีดไปแล้ว 500,000 กว่าคนนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 85% นะครับวัคซีนเข็มที่2เราฉีดไปแล้ว 400,000 กว่าคนนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 75% นะครับ ส่วนวัคซีนเข็มที่3ที่เราเรียกว่าเข็มกระตุ้นนะครับเราฉีดไปแล้วประมาณ 21% นะครับแต่ว่าสำหรับผู้สูงอายุและก็กลุ่มผู้ป่วย7โรคนะครับเราฉีดวัคซีนไปเพียง 15% นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้นะครับอสม.ก็จะไปเคาะประตูบ้านนะครับไป ถามว่าสาเหตุใดนะครับที่ท่านยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่1เข็มที่2หรือว่าเข็มกระตุ้นนะครับถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกต่อการเดินทางมาที่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีการให้บริการที่รพสต.นะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้ป่วยติดบ้านเตียงนะครับก็จะมีทีมหมอครอบครัวนะครับของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่า รพสต.นะครับจะไปฉีดให้บริการถึงที่บ้านของท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ของการเคาะประตูบ้านนะครับเพราะว่าเราเองต้องการให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะเข็มที่3ซึ่งเป็นเข็มกระตุ้นนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีข้อมูลนะครับบอกว่าถ้าเราฉีดเข็มที่1นั้นนะครับเราสามารถที่จะลดความรุนแรงหรือว่าลดการเสียชีวิตได้ประมาณ2เท่านะครับถ้าเราฉีดวัคซีนครบ2เข็มก็จะลดความรุนแรงหรือว่าลดการเสียชีวิตได้6เท่านะครับแล้วก็ถ้าเราฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นก็คือเข็มที่3นะครับจะลดความรุนแรงได้ถึง41เท่านะครับอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างของจังหวัดตรังนะครับตอนนี้เรามีผู้เสียชีวิต43รายนะครับถ้าเราย้อนกลับไปได้นะครับทั้ง43รายนี้ฉีดวัคซีน1เข็มนะครับเราก็จะมีผู้เสียชีวิตวันนี้เพียงประมาณไม่เกิน22รายก็คือครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่า43คนนี้ได้ฉีดวัคซีนครบ2เข็มเราก็จะมีผู้ป่วยลดไปอีก6เท่านะครับผู้เสียชีวิตนะครับลดไปอีก6เท่าก็เหลือประมาณไม่เกิน7รายนะครับแต่ถ้าว่าทั้ง43คนนี้ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นทั้งหมดแล้วก็ป่วยนะครับเราจะมีเสียชีวิตประมาณ1รายเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าจะลดความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราป่วยแล้วเราไม่เสียชีวิตนะครับเราก็จะได้นำไปสู่การเป็น การปรับโรคโควิด -19 จากโรคติดต่ออันตรายไปเป็นโรคประจำถิ่นได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าณวันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีผู้ป่วย จำนวนมากก็จริงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกับวัยหนุ่มสาวนะครับวัยทำงานนะครับวัยที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุหรือว่าผู้มีโรคประจำตัว7โรคนะครับก็มักจะพบว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไม่รุนแรงครับแต่เรายังพบว่าถ้าเกิดกับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วย7โรคนะครับก็ยังพบการเสียชีวิตอยู่นะครับถึง43รายนะครับตามที่ท่านนายแพทย์สินชัยรองเดชได้นำแจ้งข้อมูลให้กับพี่น้องได้รับทราบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเชิญชวนพี่น้องนะครับทั้งพี่น้องประชาชนกลุ่มทั่วไปนะครับที่ท่านได้รับวัคซีนไปแล้ว2เข็มนะครับก็มาฉีดเข็มกระตุ้นกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งสำคัญซึ่งเราเตรียมที่จะต้อนรับลูกหลานกลับมาบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับให้ท่านได้มาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันนะครับเพราะว่าจะได้ ต้อนรับลูกหลานและก็ได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ลูกบ้านลูกหลานกลับมาบ้านก็จะได้ปลอดภัยกันนะครับที่สำคัญนะครับทางผู้ว่าการจังหวัดตรังก็ได้กำหนดให้มีการส่งเสริมการฉีดวัคซีนนะครับโดยจัดหารางวัลมาให้สำหรับผู้โชคดีนะครับซึ่งก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่2ที่จะมีการจับฉลากนะครับสำหรับผู้ที่มาฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมนะครับจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับซึ่งจะจับฉลากผู้โชคดีในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการให้พี่น้องประชาชนได้มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับที่อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนที่อาจจะหลายท่านอาจจะติดตามข้อมูลติดตามข่าวอยู่นะครับเรื่องของมาตรการของจังหวัดตรังนะครับหลังจากที่ศบค.ได้กำหนดพื้นที่ให้จังหวัดตรังนะครับจากเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับมาเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ หรือเราเรียกกันว่าพื้นที่สีส้มมาเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานนะครับได้ประชุมกันเมื่อวานนี้นะครับก็สรุปให้พี่น้องได้รับทราบนะครับและได้ถือปฏิบัติร่วมกันนะครับ เป็นคำสั่งที่1084นะครับทับ2565นะครับโดยมีสาระสำคัญก็คือว่าสถานที่ที่ยังปิดเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นสนามชนไก่ชนโคนะครับอันนี้ยังปิดเหมือนเดิมนะครับ สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอันนี้ยังไม่ผ่อนคลายนะครับยังปิดเหมือนเดิมนะครับส่วนที่ให้เปิดนะครับที่ให้เปิดใหม่นะครับ โต๊ะสนุกเกอร์นะครับสถานที่ที่เป็นการเล่นโต๊ะสนุกเกอร์นะครับอันนี้ให้เปิดได้นะครับจากเมื่อก่อนนี้ไม่ให้เปิดนะครับให้เปิดได้แต่ว่ากำหนดเวลาไม่เกิน 23 นาฬิกานะครับสนามพระเครื่องศูนย์พระเครื่องนะครับอันนี้ก็ให้เปิดได้นะครับ สวนน้ำสวนสนุกอันนี้ให้เปิดได้นะครับ ส่วน การจัดคอนเสิร์ตนะครับอันนี้ยังงดอยู่นะครับห้ามจัดคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับร้านอาหารนะครับเมื่อก่อนนี้เราให้เฉพาะการจำหน่ายอาหารเท่านั้นแต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับร้านอาหารสามารถที่จะจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็ให้สามารถนั่งดื่มในร้านได้จนถึงเวลา 23 นาฬิกานะครับอันนี้ย้ำกับผู้ประกอบการนะครับว่า ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดตรังนะครับอนุญาตให้สามารถ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในร้านนะครับแต่ว่าให้ไม่เกิน 23.00 น.นะครับสำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆนั้นนะครับก็ ให้ดำเนินการดังนี้นะครับถ้า มีหน่วยงานหรือว่าองค์กรไหนนะครับที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยถ้าคนเกิน300คนนะครับแต่ว่าไม่เกิน500คนนะครับให้ขออนุญาตอำเภอนะครับอันนี้ขอสรุปง่ายๆว่าขออนุญาตอำเภอนะครับแต่ถ้าเกิน500คนนะครับแต่ไม่เกิน 1,000 คนนะครับให้ขออนุญาตทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างจากของเดิมนะครับของเดิมนี้ถ้าเกิน500คนกี่คนก็ได้นะครับ 1,500 2,000 เนี่ยก็สามารถที่จะขออนุญาตกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้แต่ถ้า เป็นศบคกลางกำหนดว่าตอนนี้ห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนเกิน 1,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะจัดกิจกรรมเกิน 1,000 คนเนี่ยท่านไม่ต้องขอมาเพราะว่าท่านกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะพิจารณานะครับเพราะว่าเป็นการขัดกับคำสั่งของศบคกลางนะครับ สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับอันนี้ก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับว่าจะจัดได้กันอย่างไรบ้างนะครับก็ขอสรุปให้ ทุกท่านได้พอเข้าใจโดยพอสังเกตนะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับจังหวัดตรังก็มีประกาศจังหวัดตรังนะครับเรื่อง มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 นะครับที่ตั้งชื่อว่าสงกรานต์วิถีใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับผมขอสรุปเป็นประเด็น3ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับเป็นการจัดกิจกรรม ตามประเพณีนะครับอย่างเช่นการทำบุญในวัดนะครับการสรงน้ำพระพุทธรูปนะครับ การไปทำบุญในวัดต่างๆการขนทรายเข้าวัดนะครับอันนี้สามารถกระทำได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับอย่างเช่นพระภิกษุสงฆ์นะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยขอความร่วมมือว่าต้องฉีดวัคซีน2เข็มนะครับและถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับอย่างเช่นผู้สูงอายุอันนี้ก็ต้องฉีดวัคซีน3เข็มนะครับแล้วก็มีมาตรการ UP ก็คือการป้องกันตัวเองนะครับอย่างเข้มข้นนะครับการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องได้รับทราบเป็นปกติอยู่แล้วนะครับกิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมในครัวเรือนนะครับการ รดน้ำขอพรพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ในครัวเรือนนะครับอันนี้ก็สามารถกระทำได้นะครับอันนี้สามารถกระทำได้ภายในครัวเรือนนะครับแต่ว่าหากว่าลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องที่กลับมาไม่มั่นใจตัวเองนะครับว่าไปสถานที่เสี่ยงมาหรือเปล่านะครับอันนี้เราแนะนำว่าให้ท่านได้ตรวจ ATK ด้วยตัวเองนะครับไม่เกิน72ชั่วโมงหรือว่าไม่เกิน3วันนะครับ สำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับพี่น้องก็สอบถามมาว่านะครับว่าการจัดงานเทศกาลสงกรานต์นั้นจัดได้ไหมการเล่นน้ำประแป้งนะครับปาร์ตี้โฟมนะครับทำได้ไหมนะครับอันนี้ว่ายืนยันว่าโดยปกติยังทำไม่ได้นะครับยกเว้นนะครับยกเว้นถ้ามีการขออนุญาตมาเป็นพื้นที่ไปนะครับอันนี้ทางกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็จะพิจารณาอนุญาตนะครับ ถ้าเป็นปกติถ้าพี่น้อง เมื่อก่อนนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่อาจจะเอาน้ำใส่ท้ายรถกระบะแล้วก็ไปสาดกันตามที่สาธารณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเล่นด้วยปกติตอนที่ไม่มีโควิดระบาดนะครับแต่ว่าตอนนี้การกระทำอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ยกเว้นว่าเป็นสถานที่ที่มีการขออนุญาตนะครับอย่างเช่นว่าทางหน่วยงานหรือว่าองค์กรเอกชนเนี่ยขอจัดการเล่นน้ำประแป้งนะครับปาร์ตี้โฟมนะครับในถนนสายหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องขออนุญาตมานะครับขออนุญาตและครับกรรมการถ้า ระบุว่ามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ไม่เกิน500คนนะครับก็ขออนุญาตที่อำเภอนะครับแต่ถ้าว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเกิน500คนแต่ไม่เกิน 1,000 คนเนี่ยก็ขออนุญาตที่กรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับอันนี้ขอย้ำนะครับว่าการจัดเนี่ยจัดได้แต่ต้องขออนุญาตนะครับห้ามไปเล่นโดยพลการนะครับอันนี้ก็ขอย้ำแต่ว่าท่านไปเล่นน้ำประแป้ง ในที่สาธารณะต่างๆนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยถือว่าท่านทำผิดต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนะครับก็จะมีความผิดนะครับอันนี้ย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อเราไม่ให้การเล่นสงกรานต์ในปีนี้เป็นการเพิ่มการระบาดของโรคนะครับแต่ถ้าพี่น้องจะจัดนะครับหน่วยงานองค์กรไหนอยากจะจัดก็ขอให้เสนอคณะกรรมการตามที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่เกิน500คนนะครับเสนอมาที่อำเภอนะครับถ้าเกิน500คนแต่ว่าถ้าไม่เกิน 1,000 คนเนี่ยให้เสนอมาที่กรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนะครับอันนี้ก็เป็นมติที่กรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังได้ประชุมนะครับแล้วก็ให้ประกาศใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอนำเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ
ครับขอเพิ่มเติมเรื่องของการฉีดวัคซีนสักนิดนะครับ คือ แผนการฉีดวัคซีนเนี่ยเรามีตอนนี้วัคซีนที่เรามีอยู่ในมือนะครับที่กำลังฉีดตัวหลักก็จะเป็นแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์แล้วก็มีซีโนแวคยังหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงระยะของการฉีดวัคซีนนะครับ เดิมเนี่ยเราฉีดไฟเซอร์เข็มที่ 1 แล้วไฟเซอร์เข็มที่ 2ห่างกัน 4 สัปดาห์ แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกว่าจะนัดไปฉีดไฟเซอร์เข็มที่ 3 เป็นเข็มกระตุ้นเนี่ย 6 เดือน แต่ตอนนี้เราปรับมาเหลือแค่ 3 เดือน ซึ่งจะทำให้นักเรียนกลุ่ม 12 ถึง 18 ปี ซึ่งจะครบ นัดฉีดเข็มที่ 3 ในเดือนมิถุนาแต่กลับว่าตอนเดือนเมษายนนี้คุณครบฉีดเข็มที่ 3 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเร่งให้นักเรียน 12 ถึง 18 ปีได้รับเข็มที่ 3 ก่อนเปิดภาคเรียนในปีนี้นะครับ ผมนำเรียนว่าแล้วก็ คนที่ถูกนัดฉีดไฟเซอร์เข็มที่ 3 ไป 6 เดือนก็สามารถเลื่อนมาเป็นระยะ 3 เดือนได้นะผมแจ้งให้ทราบเพราะนั้นเราต้องการให้เข็ม booster หรือเข็มที่3เนี่ยเพิ่มมากขึ้นในกลุ่มเป้าหมายนะครับนำเรียน สำหรับวันนี้พี่น้องทางบ้าน ไม่แน่ใจว่ามีคำถามส่งมาถึงโฆษกบ้างไหมครับ
ค่ะสอบถามคุณหมอนะคะในส่วนของเข็มกระตุ้นเข็มที่3นี้นะคะตอนนี้เป็นวัคซีนชนิดไหนคะที่พี่น้องประชาชนจะไปทำการฉีดค่ะ
มีสิทธิ์เลือกได้2นะครับเรามีเข็มกระตุ้นก็คือ โดยหลักแล้วเราจะให้ mRNA ก็คือไฟเซอร์เป็นตัวเข็มกระตุ้น แต่ถ้าหลายๆคนไม่เคยรับไฟเซอร์ แล้วก็ อาจจะเคยฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 แล้วบอกว่าขอกระตุ้นเป็นแอสตราเซเนกามา ก็สามารถ กรณีพิเศษได้เป็นแอสตราเซเนกาเป็นเข็มกระตุ้น แต่ถ้าโดยหลักให้เราจัดให้เราก็จะจัดไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้นให้นะครับ มีอีกไหม ถ้าไม่มีคำถามจากทางบ้านนะครับกับผมนายแพทย์สินชัย รองเดชทำหน้าที่เป็นโฆษกศบค ของจังหวัดตรัง และคุณราชันอารุณแสงรองโฆษกแถลงข่าวโควิด -19 ของจังหวัดตรังในวันนี้ก็ต้อง กราบ ลาสำหรับวันนี้แล้วก็พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับขอขอบคุณทุกๆท่านครับ